สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาไปรับชุดลาวาฟรีพร้อมสร้อย บอกเลยว่าเท่มากของมันต้องมีนะคะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลย เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดู ว้าว พอเราเข้า map มาแล้วนะคะน้องๆ พี่แป้งก็กดเรียกร้องไปเลย นี่ เราก็จะได้เงินและเพชรนะจ๊ะ โอ้โห อ้าว เดี๋ยวทำไมหน้าพี่เป็นแบบนี้ หน้าพี่แป้งบังอีกแล้วน้องๆ พี่แป้งละเซ็งมากเลย ไม่เป็นไรเราก็เดินตามพี่แป้งมาเลยนะจ๊ะ หันมองข้างหลังก็ยังสวยอยู่ สวยอยู่แปลว่าอะไร โอ้โห เราวิ่งตรงมาเลยจ้าน้องๆ นี่ แล้วเรานะคะก็ไปที่ห้องสมุดเลยจ้า วิ่งตามพี่แป้งมาเลยนะ เราก็เข้าห้องไปเลยแล้วเราก็ไปนั่งเล่นคอมแบบนั่งเล่นกงเล่นเกม กด E ไปเลยจ้า แล้วมันก็จะพิมพ์พิมพ์พิมพ์เล่นกงเล่นเกมอะไรไปนะคะ น้องๆก็รอแป๊บหนึ่งเด้อ รอแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นนะ กุญแจให้เราเก็บนั่นเอง บอกเลยว่าใช้เวลาไม่นานนี่กุญแจขึ้นมาแล้วจ้ากด E ไปเลยจ้านี่ เราก็วิ่งออกมานะคะน้องๆ แล้วเราก็เฮ้ย เราจะต้องไปไหนดี ขอหลงทางแป๊บหนึ่งอ๋อ เราต้องวิ่งไปตรงนี้นะจ๊ะข้างบันได ห้องข้างบันไดนะคะ จะมีประตูน้องๆก็วิ่งลงมาชั้นใต้ดินเลยจ้า วิ่งตามพี่แป้งมาเลยนะ
Okay.
เราต้องเก็บกุญแจก่อนนะจ๊ะ นี่เราจะเห็นในตรงนี้เลยที่เราจะไป obby อย่ากด teleport นะจ๊ะ ห้ามกดนะห้ามกดนะ เราก็เข้าไปกันเลย ว้าว พอเราเข้ามานะคะ มันก็จะมี obby ให้เราเล่นนะคะ น้องๆ บอกเลยเป็น obby ที่ไม่ยากนะคะ ง่ายๆ เดี๋ยวพี่แป้งจะลองเล่นให้ดูนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราก็จะไปกันเลยค่ะ เอาตรงนี้มีสีเขียวอะไรให้เรากระโดดด้วย มันจะมีจุดให้เรานะคะ checkpoint นะคะน้องๆ หากเราตกลงไปนะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องเริ่มต้นใหม่นะคะ มันจะไปขึ้นที่ใหม่ให้เรานั้นน้อง อาจจะไม่ได้ขึ้นจุดเดิมนะคะ แต่ไม่เป็นไรยังไงมันก็จบสวยเหมือนกันนะคะ คือเรายังไงก็เราก็ได้ของอยู่แล้วนะคะ บอกเลยว่าเป็น obby ที่ไม่ยากเด้อ เดี๋ยวพี่แป้งจะตัดภาพไปเลยนะว่า
Okay.
เฮ้ยตอนจะได้ของเป็นยังไง ไปดูกันเลยจ้า พอน้องๆเห็นตรงนี้นะคะ ที่มันเป็นเนินๆแล้วมีไข่กลิ้งลงมานะ นั่นหมายความว่าเนี่ยคือด่านสุดท้ายของ obby ของเราแล้วนะน้องๆ พี่แป้งก็กว่าจะผ่านก็ซิกแซกกันไปแล้วอ๋อไม่ผ่านสักทีเราก็ชิดขวาไปเลยค่ะ เพื่อหลบน้องไข่จะกลิ้งลงมานะคะ บอกเลยไม่ได้แดกฉลัก มาจ้าเราก็โดดลงไปเลย นี่อู้ติดติดพอเรากระโดดลงมาเราก็จะได้สร้อยลาวาสุดเท่แล้วบอกเลยว่าไม่ยากง่ายมาก เรากดรับไปเลยจ้า นี่มันจะขึ้นมุมล่างขวานะว่า เฮ้ย เราได้สร้อยแล้วนะภารกิจของเธอสำเร็จแล้วเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นไม่ถึง 5 นาทีก็ได้ของตั้ง 3 อย่างแล้วเหรอ โอ้โหมันง่ายเกินไปไหม แต่มันจะได้ของจริงหรือเปล่า เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดู ว้าวว้าวว้าวมันได้ของจริงๆด้วยน้องๆบอกเลยว่ามันเท่มาก น้องๆผู้ชายต้องชอบมากแน่ๆเลย ของมันต้องมีนะตั้ง 3 ชิ้นแน่ ขออภัยด้วยที่หัวพี่แป้งบักน่าเกลียดนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะ เรามาทำของฟรีให้น้องๆก็ช่างมันเถอะ เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปนี้หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยนะคะ EP 3 กับคลิปดราม่าหิวแสงพี่แป้งลงไปแล้วเด้อ สามารถลงไปดูได้นะจ๊ะ วันนี้ 5 โมงเย็นนะคะ
Okay.
มีคลิปแต่งตัว0 Robux รอติดตามกันเลย เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย